สวัสดีจ้า มื้อนี้มาชวนพี่น้องมาแกะสลักฟักทองนะจ๊ะ สิฮอดวันฮาโลวีนแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวมาแกะสลักฟักทองนำกันจ้ะ เดี๋ยวจ้า นี่ละจ้าผลงานจ้า มีสามตัวนะจ๊ะ มีน้องแคสเปอร์กับน้องน้อยสามตัว อย่างงามๆจ้ะ เดี๋ยวเทศกาลฮาโลวีนอยู่นี่จ้ะ เย้
See, I thought that was.
เหมือนเมลอนเลย
<laughs> ตัดออกบ่พอนิดหน่อย เพราะว่ามันบางๆ มันเวลามัน
ครบนะ
มันบ่ได้หนัก บ่ได้มีอั่นเป็นมีดแกะสลักจ้ะ มันเลยอยากแกะยากจักหน่อย เพราะว่าคันได้ซื้อมีดเป็นเครื่องอุปกรณ์คมมันสิแกะง่ายกว่านี้อยู่ แต่ว่าดีว่านี่บักอั่นบักอึเก็บมาจากฟาร์มจ้ะ มันเลยสด เพราะบางเที่ยเราไปซื้อในร้านไอ้มันเป็นบักอึเขาเก็บไว้โดนแล้วจ้ะ บางทีมันก็สิอยากแกะยากกว่ากัน เปลือกมันแข็งจ้ะ
เหมือนเมลอนเลย
<laughs> ตัดออกบ่พอนิดหน่อย เพราะว่ามันบางๆ มันเวลามัน
ครบนะ
มันบ่ได้หนัก เรียบร้อยแล้วจ้า ใส่หันหน้ามาเบิ่งกันนะ แกะสลักรูปอิหยังเนี่ย โอ๊ย แคสเปอร์ ผีน้อยแคสเปอร์ ตาฮักแท้วะ เย้ เย้ ซอยแกะสลักฟักทองดิครับ เดี๋ยวบอกอยากซอยครับ อยากซอยพี่นันแกะสลักฟักทองครับ มาแล้วแล้ว ตาฮักแท้ว่าน้อยน้อยตะปุ เย้ For Isaac. This is for Isaac. So cute. ไหนพี่น้องไหนบักหลายเลยเนี่ย เดี๋ยวไหนนี่จะเอาไปเอาไว้จะไปปลูกน้ำอยู่ไทยจ้ะ แล้วก็สิขัว ขัวในบักอือจ้ะ เคยขัวอยู่ปีนั้นแซ่บแซ่บพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าก็นิยมกินอั่นเม็ดบักอืออยู่มันแซ่บ สุขภาพจ้ะ
นี่ละ
เดี๋ยวนี้เป็นไรบ่อื้อจ้ะเนาะจ้ะเดี๋ยวสิเอาไว้ตะขัวนะจ้ะตากแดดจักหน่อยก่อนผึ่งไว้ก่อนให้มันแห้งเดี๋ยวจะไปขัวจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ้านี่ละจ้าผลงานจ้ามีสามตัวนะจ้ามีน้องแคสเปอร์กับน้องน้อยสามตัวอย่างงามๆจ้ะเดี๋ยวเทศกาลฮอลโลวีนอยู่นี่จ้ะเย้
I thought that was.